ขอบคุณของขวัญนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอหน้าจอรัวๆไปนะคะทุกคนขอหน้าจอเข้าไป
ครับผม
เดี๋ยวเดินเลยไหม
ได้หมด บีว่าไง ก็ว่าอย่างนั้น กลับแล้ว
ยอด ขอคนดูหนึ่งพันตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินเลย
โอ้โห ขอบคุณพี่แบงค์
ขอหนึ่งพันคนเป็นเพื่อนเรา เป็นเดินขึ้นไปเป็นเพื่อนเรานะคะ
ใช่ครับ
หนึ่งพันตอนนี้ เดินขึ้นไปพร้อมเรา ตอนนี้ยังไม่ค่อยอุ่นใจเท่าไหร่ มาน้อย
หนึ่งพันกว่าท่าน
หนึ่งพันแล้วเหรอ
หนึ่งพันแล้ว
ไวจัง
หนึ่งพันหนึ่งร้อย สวัสดีทุกคนด้วย
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็พร้อม
โอ้โหไม่พร้อมเลย
ทำใจ กันก่อนนะครับ ไม่ได้มานานมากนะครับ คือแบบป่าแม่งปิดเลยนะครับ นะ
โหแล้วฝนเพิ่งตกไปด้วย
ใช่ แบบก็ระวังอสรพิษนะครับ นะ
เดี๋ยว ไปทุกคนลุยเลย
สวัสดีครับ
ลุยเลยดีกว่า
<laughs> อย่าลืมนะฮะ เข้าหัวใจรัวๆไปนะครับผม
คลิป คลิป
สวัสดีครับ ดูครับ สองข้างทางคือแบบ รกจริงนะฮะ ผมบอกเลยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ บี
ฮะ อะไร
ใครยืน
ใคร
ใครยืนข้างหน้าเดี๋ยวขาวๆอ่ะโอ้โห
ไหนเล่า เฮ้ย
ในกล้องเห็นเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ไหนอะ
ขอบคุณของขวัญครับ
หายไปแล้ว
ขอบคุณของขวัญนะครับ ขอบคุณของขวัญนะครับ
ใครอะเฮ้ยมันเป็นป่าเลยพี่
มันมีอะไรขาวๆข้างทางอ่ะ
มันอย่างรกเลย
ที่เหมือนก็เหมือนกำลังเดินมาเลยนะเมื่อกี้
อุ้ยมันเป็น
ชุดขาว ใครเห็นบ้างครับ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น
คนเมื่อกี้เหมือนมีชุดชุดขาวอยู่
อึบ อึบ
ตรงด้านบนแล้วหายไปไหนแล้วไม่รู้อะ
โอ้ ขอบคุณของขวัญรัวๆนะครับ ขอบคุณยอดแชร์ด้วยนะครับนะ หัวใจรัวๆ
อุ้ย
แชร์หน่อยครับพี่
มัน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 รกวะพี่
ลก เออ เราไม่ได้มานานมากอะ โคตรเลย โคตรนานนะ นะ ขอบคุณ ขอบคุณพี่ปูนะฮะ ส่งรัวๆ สวัสดีครับ เสียงใคร เสียงใครร้องข้างหน้าวะ
เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้เหมือนยืนบริเวณเนี้ย
เสียงใครร้องข้างหน้าวะ
เสียวงูมากเลย ระวังงูนะ
เฮ้ย
ระวังงูพี่
โอ้โห เข้าป่าอย่าพูดถึง
โห ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ได้สิ มาถึงขนาดนี้แล้ว
พี่มันไม่มันรกอ่ะ
เออว่ะ
มันปิดเลยอ่ะ
มา ส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้เราหน่อย อะไร
พี่ระแวงแล้วเนี่ย
คือสองข้างทางเป็นป่านะครับ คุณ
เดี๋ยว
ฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบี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 
ถอยถอยถอยระวังระวังวิ่งไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยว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 
เป็นไร เป็นไร
เดี๋ยวแป๊บนึง กูตกใจเลยว่ะกูตกใจเลยว่ะ กูเห็นที่อะไรไม่รู้ข้างหลังกู
เป็นอะไร
ไอ้สัสโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจ
วิ่งไม่ไหวขึ้นเขา
วิ่งเยอะไม่ได้เดี๋ยว วิ่งเยอะไม่ได้
หายไปแล้ว
คือทุกคนฮะตรงนี้มันชันมากเลยครับตรงนี้มันชันมากนะครับทุกคนดูดิเนี่ยคือทางชันมากเลยนะครับ
กูไม่กล้าขึ้นว่ะ โอ้
นี่คือชันนะครับ
มีคนลงเลย
และแม่งเลี้ยวด้วยเลี้ยวแม่งป่าปิดก็ไม่รู้นะครับอ่ะหัวใจรัวๆกดแชร์หน่อย
เย้ เย้ มาปุ๊บถ่ายเลย
เออ โอ้
ถึงมืดถึงมืดซะด้วย
ย เวรแล้วหนึ่งพันหกร้อยท่าน เฮ้ย เสียงอะไรวะ
อะไร
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้ เสียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยว มันมีเสียงพี่จำได้ว่าตรงเนี้ย มันเป็นไอ้นี่เว้ย มันเป็น ฮวงซุยหรืออะไรไม่รู้ตรงเนี้ยแต่
แต่มันไม่สามารถเข้าไปได้นะทุกคน
ใช่แต่ ป่ามันปิด ป่ามันปิด
คือทั้งเขาเนี่ยคือสุสานหมดเลย
เมื่อก่อนมันจะเดินทางนี้ได้ ป่ามันปิดไป
ไปไม่ได้ รกรกมากอะทุกคนแล้วไม่รู้ว่าเราข้างบนเราจะขึ้นไปได้หรือเปล่า
ใช่ฮะ
ไม่รู้เลย
นะ
ไป
หัวใจรัวๆแชร์ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าวิ่งอย่าอย่าวิ่งเยอะ
อย่าวิ่ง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 
เฮ้ย ได้ยินป่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
ได้ยินป่ะ เดี๋ยว
เหมือนมีเสียงผู้หญิง เหมือนเสียงผู้หญิงตะโกนเลย
ใช่ แล้วคือนะโอ้โหแบบ
ขาวเมื่อกี้อะไปไหนแล้วคะ
บนเขาเลยนะ เสียงแม่งกังวานบนเขานะฮะที่นี่นะฮะเป็นสุสานรวมเลยนะฮะนะไทยจีนคริสต์นะครับผม
ขาว พี่สาว
ไทยจีนคริสต์นะครับ
พี่ชุดขาว พี่หายไปไหนแล้ว เหมือนเขาเดินขึ้นไปทางด้านบน
บนก็คิดเดี๋ยวโอ้โหอะไรขาวๆพี่เดี๋ยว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 
วิ่งยากชิบหายเลย
มันชันมันชัน มันชัน
แม่งเอ้ยวิ่งไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวหน้าทิ่ม เดี๋ยวหน้าทิ่มเดี๋ยวหน้าทิ่มใจเย็น
ที่นี่วิ่งไม่ได้ทุกคน
ใจเย็นเดี๋ยว ขาวเลยขาวเลย ขาวเลยในกล้องเห็นชัดนะครับ โหขอบคุณแบงค์นะครับโอ้โหแชร์รัวเลย นะครับ แชร์เป็นร้อยนะมั้ง เดี๋ยว เสียงอะไรอ่ะ
เหมือนอะไรวะ
เดี๋ยว
เหมือนมีเสียงผู้หญิง
เสียงทางขวา
ไม่กลิ่นมัน
บี บีเสียงทางขวา
ฮะ ขวาไหน
เดี๋ยว
ทางไหนวะ
ขวา ขวา เฮีย เฮียขวางัดเลย
โอ้ยไม่อยากขึ้นเลยว่ะพี่
โอ้ยเฮียโอ้ยโอ้ยโอ้ยเละเละเละ
พี่ไม่อยากขึ้นเลยแปลกๆว่ะ
เฮีย ไม่โอเค
มันมีพวงมาลัย
ฮะ โอ้โห
พี่เยอะ
กูก็ไม่รู้ว่ายหลุมไหนแล้วเวนเอ้ย
เฮีย ขึ้นมากับกูได้ไหมเนี่ย
เป็นร้อยเลยหลุมอ่ะผมบอกเลย ทุกคน อู้เสียงข้างหน้าเลยบีเวรกรรมแล้วตะเท้น
เฮียเอ ยกูแม่งคิดผิดคิดถูกไหมที่นี่วะเนี่ย
เฮ้ย คิดคิดผิดว่ะคิดผิดว่ะคิดผิดจริง
ไม่
คิดผิดคิดผิดคิดผิดแน่
ไม่อยากมา
ไหว้แล้วตอนนี้ไหว้แล้วครับนะ
ไม่อยาก
อุ้ยได้ยินเสียงว่ะ
คนมันมีเสียงอยู่ด้านบน
มีเสียงด้านบนแต่คือแม่งข้างหน้าข้างหน้าคือเสียงร้อง
ตอนเนี้ย
ชัดมากข้างหน้า ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ตะกูย่อแล้ว
อย่าวิ่ง อย่าอย่าวิ่ง
กู กูวิ่งไม่ได้
อย่าวิ่ง
วิ่งไม่ได้
อย่าวิ่ง
วิ่งไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่
เดี๋ยว
พี่
เดี๋ยว
พี่
ไอ้เหี้ย
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บ
พี่ เหมือนเดินตามเลยเอ้ย้
โอ ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เหี้ยวิ่งไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
มันชันทุกคนแม่งชันแม่งชัน เดี๋ยว เดี๋ยว สติ สติอันตอนนี้ สติ
วันนี้กูจะได้ขึ้นไหมเนี่ย
สองพันสองร้อย ท่านนะฮะหัวใจหัวใจรัวๆให้เราหน่อยนะหัวใจแชร์ของขวัญให้เราหน่อยนะครับผม นะ
โอ้โห
ใครไม่กดติดตามช่องมัดรวมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะฮะ ฮะ โอ้ยขอบคุณนะฮะขอบคุณของขวัญนะฮะ แชร์ไปฮะ สี่แปดหกแชร์แล้วสี่ร้อยแปดสิบหกแชร์แล้วขอบคุณครับ นะแชร์ไปเรื่อยครับขอบคุณครับขอบคุณของขวัญนะ
ขอขึ้นไปดู
ไป
ไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้
มันมีพวงมาลัย
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งอยู่ตรงทางสามแยก ทางสามแพร่งใช่ป่าวะถ้าจำไม่ผิด ป่าปิดยัง
โอ้โห
อุ้ยแม่งปิดแล้วสามแพร่งนี้แม่งปิดแล้ว
แม่งเอ้ยโคตรรกเลย
เวนเอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยซ้ายมือมันจะเดินขึ้นได้ฮะเป็นปูนนะฮะ ไปมันมันเป็นปูนแล้วก็เดินขึ้นไปห่วงซุยของจีนได้อีกนะครับ
แม่งเอ้ย
แล้วนี่ไม่ได้มาโคตรนานนะครับ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรขาวๆวะโอ้ถุงปุ๋ยนะครับนะ สองพันห้าร้อย ท่าน
มีพวงมาลัยด้วย
สวัสดีทุกคนนะฮะเนี่ย พวงมาลัย
มันมีทางอะไรลงไปวะพี่
อย่าเลย
อ๋อมันเป็นสุสานข้างล่างแน่เลยอะ
ใช่ก็บนเขานี้มันมีแต่สุสานเต็มไปหมด สุสานเต็มไปหมดบนเขา นะฮะ นะโหขอบคุณของขวัญนะครับนะส่งกันเข้ามาได้นะฮะทุกท่าน นะฮะ
มันไปได้ปะวะ น่าจะไม่ได้น่าจะโดนกัดซะก่อน
พูดถึงงูตลอดทางว่าวันนี้ต้องเจอแน่เลย
มันมีทางนะทุกคน แต่ทางมันสุดอยู่แค่นี้
โอ้ย อ่ะสวัสดีทุกคน นะไปลุยกันต่อนะครับ
ขึ้นได้ป่ะ
ดวงวิญญาณสัมภเวสีเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ณที่แห่งนี้
เฮ้ยมันขึ้นได้เว้ย ขึ้นได้ขึ้นได้อุ้ยเชี่ยโอ้เหี้ยเก้าอี้สัตว์
อะไร เฮีย ถ้าอยู่ณที่แห่งนี้ขอให้ออกมาส่งเสียงให้เรา
เหี้ยเห็นเก้าอี้ตกใจ
ฮะ
เปล่าเมื่อกี้เห็นเห็นแค่ชายก็เห็นแค่ตรงขาเก้าอี้นึกว่าชายกระโปรงสีแดง
เดินไปดูดิ เห็นอะไร เห็นอะไร
ไม่ได้เห็นอะไรสิได้ยินเสียง
เสียงเสียงอะไร
เสียงเสียงผู้หญิงร้องไห้
เฮีย
เฮีย
เดี๋ยว
นี่เสียงผู้หญิงร้องไห้
ไอ้สัส ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปครับทุกคน
มันน่า
โอ้ยเหี้ยหกซุยโอ้โหเวนเอ้ยเหี้ย
เฮียกูตกใจเลย
กูคิดว่าใครนั่ง่
พี
เวนเอ้ยแม่งขาวเหมือนกันโอ้ยทุกคน
เฮีย โอ้ยเฮียตกใจเลย
โอ้ย โอ้ยเกือบแล้ว มา หัวใจรัวๆครับหนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันหัวใจแล้ว เสียงเสียงเสียงแม่งอะไรพูดปู่ทั้งหน้าวะ
เฮีย
หวังว่ามันไม่ใช่หลุมนะ
อืม
โอ้โห
เฮี ยมีเสียงหัวเราะเสียงผู้หญิง
เอาเรื่อง
อยู่บนเขา
สวัสดีทุกคนด้วยนะ
โอ้ยนี่เขา
ไม่อยู่ข้างล่างโอ้โหไอ้สัตว์ นี่ฮะทางเดินที่เราเดินมานะครับนี่ทุกคน แล้วเราอยู่ข้างบนนี้นะครับตรงนี้เฟสแรกคือฮวงซุยของจีนนะครับเขาเรียกอย่างนี้ป่าวะ
อืม
ใช่ไหม เดี๋ยวเห็นอะไร
เดี๋ยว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 ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่หรือเปล่า
เดี๋ยว เดี๋ยว ตาฝาดปะวะ
มันเหมือนอันนี้นะ
ไอ้ที่มันเหมือนมากแต่มันไม่มี
หรือว่าไม่ใช่
มันเป็นเก้าอี้
มันเหมือนมีคนนั่งเลยเมื่อกี้
ที่นั่ง เฮีย โอ้ทุกคน แชร์หน่อย
เฮ้ย
หัวใจรัวๆเฮ้ย
พี่ เสียงอะไรวะ กูระแวงไปหมดแล้วแหละเสียงอะไรเสียงอะไรอะไรอะไรเสียงได้ยินเสียงหมดแล้วแหละ
อะไรวะ
แป๊บนึงขอลงก่อน รู้สึกไม่ดีว่ะที่นี่
มันก็ไม่ดีมันเป็นสุสาน
ไม่ดีเลยอ่ะที่เนี่ย
มันเป็นสุสานครับทุกคน
ขอลงก่อน
นะ <coughs> สุสานนะครับ เต็มเขาไปหมดเลยครับสุสานนะครับนะฝังไม่รู้กี่
โอ้ย
กี่โศกนะฮะอันนี้ก็อีกทางหนึ่งครับ แม่งรกเกิน
โอ้ย
เราไปทางที่มันโล่งๆดีกว่านะเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเสียงเสียงงูอะวะ
ฮะ
มีเสียงฟองเงี้ย
ใช่เหรอ
เออ ดังแถวเนี้ย
ชิบหายแล้วอยู่ข้างบนปะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยได้ยินจริงได้ยินจริง
ใช่เหรอ
เออมันเสียงฟ่อเลยเมื่อกี้ มีไหมเนี่ยเฮีย แม่ง แม่งหมกอยู่ด้วย
แป๊บนึงนะทุกคนขอเช็คก่อนเพราะว่าสัตว์สัตว์สัตว์เลื้อยคลานมันน่าจะเยอะอะ
มันเยอะอยู่แล้วมันป่าเนี่ย มีวะ เชี่ย
เราเคยเจออะ
เราบอกอยู่ข้างบน
เอาง่ายว่าเคยเจอ เสือไม่อยู่ข้างบนด้วยกลัวแม่งร่วงมา
จับทำเข็มขัดแม่ง
ไม่
เราเดินโล่งๆดีกว่านะ
อืม
อ่ะ สองพันหกร้อยท่านนะครับแชร์ไปครับ บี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 ไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 บีไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เฮ้ย เฮีย อย่าวิ่ง
เดี๋ยว โอ้ โอ้ย เดี๋ยวนะเหมือนเขาจะพาเดิน
อะไรอ่ะ
พาเดินไปไหนวะ เหมือนเขาจะพาเดินไปไหนวะขอบคุณของขวัญครับขอบคุณของขวัญนะครับทุกคน นะ ขอบคุณยอดแชร์ด้วยนะครับ
เมื่อกี้มีคนยืน
ขอบคุณยอดแชร์ด้วยนะครับ
กลิ่นไม่ค่อยดีเลยว่ะพี่
เฮีย
เมื่อกี้มันมีมีชุดขาวยืนตรงนี้โอ้โหเชี่ย
เฮีย แม่งเอ้ยยัง
ยังไม่ถึงอีกเหรอวะ
ห่างไกลแน่นอน เฮียถึงครึ่งครึ่งถึงครึ่งทางยังเนี่ย
เชี่ยเอ้ย
เฮีย
ดวงวิญญาณไม่อยากเรียกเลย
โอ้ ดวงวิญญาณ
เรียกดิ
สัมภเวสี เจ้าที่เจ้าทางครับ เขาบอกว่าที่นี่มีผู้คุม อ่า จำได้เปล่า นั่นไงไอ้เหี้ย
เฮียมีเสียงมีเสียงมีเสียงหัวเราะมีเสียง มีเสียงหัวเราะ
เสียงร้อง
ตอนนี้ทุกคนเราได้ยินเสียงรอบๆมันจะมีเสียงผู้หญิงหัวเราะตลอดที่เราเคยมาเมื่อก่อนเราจำได้ว่าเขาบอกว่ามันจะมี ที่แรงๆเลยคือเขาเรียกใครอะ
จำไม่ได้วะ
ของสุสานคริสต์อะ
ใช่อันนั้นนะ
เป็นผู้หญิงอะ
อันนั้นแม่ง
เหมือนจะเป็นครูหรืออะไรสักอย่าง
สุด สุดเลยตอนนั้นคือแม่งเจอ เจอกันยกกองนะครับบอกเลยนะครับที่นี่ไม่ธรรมดานะครับ
มาสิบคนก็เจอสิบคนอะ
ใช่
เอาง่ายๆเจอแบบเจอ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 เลยเหี้ยเจอเลย
โอ้โหมี เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นก่อนเหี้ย โอ้โหแม่งยิ่งกว่าโอโม่โอ้โห
เหี้ยขาวจั๊วเลย
เหี้ย สองพันเจ็ดร้อยท่าน หัวใจรัวๆหน่อย
เหี้ยคนเหนื่อย
นะครับ โอ้หัวใจนิ่งมากนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันหัวใจเองนะ
ทุกคนเคาะเคาะหัวใจให้เราหน่อยเราพยายามจะขึ้นเขาไปที่สุสานคริสต์นะคะ
ครับผม
ตอนนี้เหมือนโดนดักหน้าดักหลังดักหน้าดักหลังตลอด จะไปได้ถึงครึ่งแล้ว
โอ้ ย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมบอกเลยที่นี่แม่งสุสาน แล้วผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เฮ้ย
เฮีย สุสานแล้วแม่ง ตรงที่เราเดินเนี่ยเหยียบย่ำเนี่ยไม่รู้แม่งเคยฝังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เนี่ยแต่เขาบอกว่าทุกพื้นที่ที่เราเหยียบย่ำ ก็มีกระดูก
มี
อยู่ใต้พื้นเรา ทุกคน นี่แม่ง
ดวงวิญญาณ พี่สาวชุดขาว พี่
อืม เสียงใครพูดวะ
ดวงวิญญาณ
เสียงใครพูดวะ
พี่สาวชุดขาว
เฮีย เดี๋ยวโอ้โห
ไอ้เหี้ยเรียกปุ๊บมาปั๊บเลยเรียกปุ๊บมาปั๊บเลย เรียกปุ๊บมาปั๊บเลย
โอ้โหเดี๋ยว
เรียกปุ๊บมาปั๊บเลยไม่ออกมาจากป่าเลย
เดี๋ยว เฮีย
โอ้ยทุกคนแล้วดูป่าดิ
เนี่ยเสียงหัวเราะ
เฮ้ยไม่เสียงหัวเราะ
นะ
พี่สาว
ไม่ได้วิ่งครับแค่ถอยห้าเก้าเฉยๆทุกคน โอ้โห
ไม่เดินออกมาจากป่าเลย
ไอ้ทุกคน แล้ว
พี่สาวเสียงงูปะเนี่ย เมื่อกี้ ใช่ไหม หรือว่าเสียงตัวอะไร
เชี่ย
มันกิ๊กกิ๊กกิ๊กเหมือนเสียงงูมัน
อืม
ไม่น่าใช่หรอมั้ง
หืม
ฮะ
เสียงใครร้องวะ
ยังไม่เสียงผู้หญิง
เสียงงูร้องอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่กล้าไปแล้วนี่
<laughs> เสียงงูร้องเหรอวะ เฮีย เฮีย
ไม่กล้าไปแล้วนี่
ต้องกล้า
เฮ้ย กลัวงูด้วย
<laughs> อย่า อย่าพูดถึงมัน ขอเป็นงูไม่มีพิษนะที่เจอเฮีย <coughs> ไม่ไหวเจอมีพิษกูไม่โอเคเท่าไหร่
เฮ้ย
เสียงมาจากด้านหน้าวะ
มีเสียงด้านหน้าวะทุกคน
เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยข้างๆทำไมมันโล่งอย่างวะ ทุกคนนะครับช่วยกันดูนะครับแม่งมีงูป่ะตรงพื้นพวกเราก็
จริงมันมีนะทุกคนเรามองไม่เห็นอะ
พวกเราก็ไม่รู้นะ
พยายามพยายามส่อง
สองพันหกร้อย ท่านนะฮะ แชร์ให้หน่อยหกร้อยห้าสิบเจ็ดแชร์แล้วขอบคุณครับผมหัวใจ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน นะเคาะไปให้ถึง ห้าแสน หัวใจให้หน่อย
ทุกคนเคาะเคาะเคาะรัวๆเลยนะทุกคน
นะ นะ รัวๆครับ ทุกคน
ถึงยังวะ
อันนี้น่าจะเฟสสองแล้วข้างหน้าเราจำไม่ผิด มันจะมีเนินหน่อยๆอย่างเงี้ย มันจะเป็นเฟสสองของจีนนะฮะ แล้วก็รวมกับไทยนะฮะ
สาว ออกมาพี่
พี่ครับ
อุ้ยไม่อยากเรียกเลย
พี่ครับ
ออกมาหมดแน่ๆ
ออกมาเรียงหน้ากระดานหน่อยครับ
โอ้โหแบบนั้นเลย
ฮะ
เฮ้ย
เสียงใครพูดเนี่ย ได้ยินไหม
ได้ยิน ฟังอยู่
ทุกคนได้ยินเสียงไหมใส่
เฮ้ยเนี่ยมันเสียงตัวอะไรวะพี่
ใส่หูฟังนี้น่าจะเป็นแมลง
มันดังจี้จี้
อ่า
เหมือนไม่ใช่งูใช่ปะ เหมือนงูหางกระดิ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่งูหางกระดิ่งบ้าอะไรอยู่บนยอดไม้
ไม่ใช่ใช่ไหม เอาเหรอ
เสียงยอดไม้
โอ้ย
นี่ครับโอ้โหนี่ทางครับ นี่คือเฟสสองนะครับ จะเจอคริสต้องเจอนี่ก่อนครับ จีนไทย นะครับผม
เราขึ้นไปอยู่
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอืม ขอแรงๆจัดให้ครับดวงวิญญาณสัมภเวสี
โอ้ช้าเลยที่นี่ขอขอขอบ้าน
<coughs> วิญญาณที่อยู่ทั้งเขานี้ โอ้เสียงแหบแล้วขอให้ออกมา ให้พวกเราพบ ให้พวกเราเห็น เป็น โอ้เสียงร้องแม่งเสียงร้องตรงเขาเลย เสียงร้องตรงเขาเลยออกมาให้เป็นเป็นบุตรตา ไม่ได้กลัว
ออกมาเลยค่ะ
อยู่ไหน ออกมาจากหลุมเลยครับ อุ้ยเยี่ยมแมลงอุ้ย เยี่ยมแมลงหรือพึ่งวะ ออกมาฮะ
ฮะ
เสียงใครวะ นี่ผมต้องส่องพื้นนะครับ
ดวงญาณ ที่อยู่นะ
เดี๋ยว
นะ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 
กูว่าแล้วเมื่อกี้กูผ่านผ่านแล้วเมื่อกี้กูผ่านผ่านแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าวิ่งอย่าวิ่งเดินไวเอาเดินไวพี่เดินไวเอาเดินไวเอาเดินไวเอา
โอ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้กูคิดว่า เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
ตกใจ
เฮ้ยแมงป่อง
ไม่ใช่ใช่หรอ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ตัวอะไรครับทุกคนแมงป่องบีเหี้ยแมง
ไม่ใช่แม่ป่องอะไร
เนี่ยแมงป่องไม่รู้สายพันธุ์ไหน
มันมีแหลมๆตรงหางไม่ใช่
เออแมงป่องแมงป่อง
ตัวใหญ่เริ่มเลย
ไม่รู้สายพันธุ์ไหนโอ้โหเหี้ย
เฮ้ย
เหี้ย
เหี้ยชิบหายแล้ว
โอ้ยตายเนี่ยเกาะขากางเกงนี่เรียบร้อยครับสัตว์มีพิษ เลื้อยคลานเยอะมากครับนะต้องส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
เมื่อกี้มีชุดค่ะ
อะ ใช่
เหมือนเขาพยายามเดิน พาเราขึ้นไปด้านบนตลอด
ใช่เพราะว่าข้างบนคือคริสเตียน นะครับ
พี่สาว ออกมาสิจ้า
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณของขวัญครับนะ สองพันเจ็ดร้อยท่านนะครับ แชร์ไปนะครับทุกคน
พี่
โอ้ โอ้ โอ้ยเบี้ยไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เวรเอ้ยโอ้โหแม่งแม่งแม่งไม่ได้ไอ้เหี้ย โอ้โห เหี้ย เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ เหี้ยโอ้ไม่ค่อยชอบสุสาน เหี้ย
พวกวันนี้ไม่ได้ขึ้น
ไม่ไม่เลยไม่อย่าสะดุดหินหน้าปากแตกพอเฮ้ยกู
พี่
แม่งทุกคน
อย่าวิ่งที่นี่อย่าวิ่ง
เหี้ย
ให้เดินเร็วเอา
โอ้โหเมื่อกี้เดินเร็วกว่านะ
อย่าวิ่ง
โอ้โหโอ้ยเหี้ย แม่งกูโคตรระแวงเลยสัส ในสมองแม่งซีรีบัมนี่คือจงอางอยู่ในหัวเลยแม่งฝังชิปไปแล้วด้วยเหี้ยตัวแม่งแม่งใหญ่กว่าขาเหี้ยโอ้โหนะ คนโหเจ็ดร้อยห้าสิบห้าแชร์แล้วผมครับผมนะ
คนเคาะหน้าจอเคาะหัวใจให้หน่อย
ครับ <coughs> นะ
นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้เรานะคะ
สามแสนห้าหมื่นห้าพันหัวใจแล้ว
ว่าเราจะขึ้นไปถึงสุสานคริสต์ได้ไหม
อ่า ขอหัวใจรัวๆครับถึงห้าแสนนะครับผมทุกท่าน นะ สวัสดีฮะ
พี่สาว
ทุกคน
ออกไปยืนรอหน่อย
ไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งก็ยืนรอ
โหพี่แม่งโคตรทึบเลย
เย็นวาย เย็นวาย
พี่
พี่ครับ
สุสานคิดไปทางไหน
เออ
มานำหน่อย
เออ มา มีต่อบ้านฟ้าเพจคนเป็นผี นะครับมาเลยครับทุกคนมา มามาแล้วมาแล้วไปต่อเพจ
ไอ้เหี้ยน้ำน้ำเลย
ไปต่อเพจโอ้ยเฮียแล้วเดิน
หัวแล้ว
เดินอย่างยาวเลยที่ผายนี่ไม่ได้เดินแล้วไอ้ท่านโอ้ไอ้เหี้ย ทุกคนทุกคนมีต่อที่เพจ
คนเป็นผี
คนเป็นผีนะครับบ้านฟ้าบ้านฟ้า
เอาแล้ว
บ้านฟ้า
เอาแล้ว
ทุกคน
เฮ้ย
บ้านฟ้า
มีเสียงหัวเราะ
บ้านฟ้า นะครับ
มีเสียงหัวเราะ
ฮะ
มีเสียงหัวเราะ
เออ ไป
ดูหลัง
ไปบ้านฟ้าบ้านฟ้าครับทุกคน
ไปไปไป
ไปไปครับ ไปบ้านฟ้าครับทุกคน บ้านฟ้าเลยทุกคนไป สองพันหกร้อย ท่านนะครับเดี๋ยวเราลงข่าวไว้เปิดเพจก่อนเฮียโทรศัพท์อยู่กอง พาย เร็วทุกคน ฮะ
เดินเลยแล้วโทรศัพท์
เออ ไป ไปเอาโทรศัพท์ก่อนนะฮะนะทุกท่านนะครับ standby รอหน้าเพจบ้าน F บ้านฟ้าเลยครับ <coughs> ไม่ต้องถามนะบ้านฟ้าคืออะไรตัว F ครับ เฟกครับเฟกฮะ นะเฟกครับ นะ เฟกนะครับนะ ไป นะ สองพันหกร้อยท่านนะครับ นะเดี๋ยวเรามีต่อยาวๆนะครับบนสุสานนะครับ นะยาวๆเลยทุกท่าน นะโอ้โหเฮ้ย กู จะบ้าตาย นะครับ โอ้โหแม่งชันมากทุกคนนะเป็นกำลังใจหน่อยนะฮะนะค่ำคืนนี้เดี๋ยวพาไปดูที่คิดเลยนะฮะทุกคน ย้ายไปดูในเพจเลยครับ ได้ดูแน่คิดนะครับนะคิดอยู่บนยอดเขานะครับทุกท่าน